เผยลึกมุมมืดค่ะ Golden Boy ถูกเร่ขายในตลาดมืดค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมคนที่ขุดเจอ Golden Boy เนี่ยได้มีการเปิดเผยเองกับปากค่ะว่าของที่ได้กลับมาเนี่ยมีไม่ครบ เครื่องประดับสุดล้ำค่าที่เคยขายไปพร้อมกับ Golden Boy หายปริศนาค่ะ โดยคนขุดนะคะก็คือนางนินเป็ดสกุลค่ะอายุ 69 ปี อาศัยอยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็นางนินเนี่ยเป็นคนขุดเจอ Golden Boy พูดเป็นภาษาท้องถิ่นภาษาเขมรนะคะ ผ่านนายธนกฤษชัยหมกอายุ 43 ปี เป็นผู้สื่อสารให้ค่ะ ก็คือนางนินเนี่ยเขาเล่าบอกว่าปี 2517 หรือว่าประมาณ 50 ปีที่แล้วเนี่ยตนกับสามีนะไปขุดหามันตามธรรมชาติบริเวณนั้น แล้วปรากฏว่าไปขุดเจอวัตถุประหลาด โดยเจอเป็นท่อนขาก่อนนะ เห็นเป็นสีดำคล้ำ ก็ค่อยๆขุดไป พบเป็นเหมือนพระพุทธรูปค่ะ ก็เลยไปเรียกญาติมาช่วยกันขุดจนเจอส่วนต่างๆ จนครบค่ะ แล้วตอนนั้นนะคะก็ได้นำพระพุทธรูปดังกล่าวเนี่ยที่มีความสูงประมาณ 150 เซนติเมตรกลับมาที่บ้านทำการล้างทำความสะอาด ปรากฏว่าพบแสงพุ่งออกมานะคะ เหมือนเป็นของมีค่า ก็เลยได้มีการจุดธูปขอไม่ให้ส่งแสงออกมาจากตัวรูปปั้นอะไรเงี้ยคุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จึงได้มีการจุดธูปขอไม่ให้ส่งแสงออกมาค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ไปปรึกษาตำรวจท่านหนึ่งที่อยู่สภ.ลำปลายมาศอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เพื่อต้องการที่จะหาที่ขาย โดยตำรวจนะคะได้มีการพานางนินเนี่ยไปที่กรุงเทพประกาศขายให้กับชาวต่างชาติในราคา 1,600,000 บาทค่ะ แต่ว่าชาวต่างชาติเขาก็ต่อนะเหลือ 1,200,000 บาท ก็เลยตกลงซื้อขายกันในราคานี้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าเงินจำนวนนั้นเนี่ยเอาไปแบ่งกันอย่างไรทำไมถึงไม่มีเงินในเวลานี้ เพราะว่าก็ต้องยอมรับเลยว่าคุณผู้ชมในยุคนั้นเนี่ย50 ปีที่แล้ว เงินจำนวน 1,200,000 บาทเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆเลยจริงๆนะคะแล้วต่อมาเนี่ยได้มีการสอบถามนางสาวณัฐพรเป็ดสกุลค่ะ ซึ่งเป็นลูกสาวของนางนิน ได้มีการเล่าบอกว่าเท่าที่จำได้เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยเป็นป่า เคยไปหาเห็ดมาก่อน เคยเห็นว่ามีเป็นคล้ายปราสาทแต่ก็ไม่ได้สนใจ แต่ว่าสิ่งที่แม่เล่าให้ฟังตอนนี้เนี่ยหลังจากที่แม่เห็นภาพ Golden Boy แล้ว แม่บอกเลยว่าเสียหายและก็เสียใจค่ะเพราะว่า Golden Boy ที่จะส่งคืนกลับมาเนี่ยเหลือเพียงร่าง ส่วนที่ตัวเองจำได้แม่นเลยนะคะ ที่ติดตัว Golden Boy เนี่ยก็จะมี 1 ค่ะมงกุฎเพชร 2 เป็นลูกตาเพชรค่ะ 3 เป็นสร้อยสังวาลเพชรนิล 4 เป็นกำไลแขนเพชรค่ะ แล้วก็ 5 เป็นเข็มขัดเพชรแล้วก็นิลค่ะไม่เหลือแล้วนะคะ และสำหรับ Golden Boy นะคะคุณผู้ชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะ The Metropolitan Museum of Art ของสหรัฐอเมริกาเขาเนี่ยจะส่งคืนประติมากรรมโบราณของไทย 2 รายการนะคะ ก็คือได้แก่ประติมากรรม Golden Boy สวมเครื่องทรงชั้นสูง หล่อด้วยสำริดแล้วก็กะไหล่ทอง พร้อมกับประติมากรรมหญิงสาวพนมมือเหนือศีรษะค่ะ มีอายุเก่าแก่ประมาณ 900 ถึง 1,000 ปี เป็นสมบัติของแผ่นดินนะคะที่หายไปจากปราสาทบ้านยางโป่งสะเดาอำเภอละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ ก็จะถูกส่งคืนมาที่ประเทศไทยเย็นวันนี้นะถึงแล้วค่ะ แล้วก็จะผ่านขั้นตอนทางศุลกากร แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็จะมีการแถลงรับมอบประติมากรรมกันในวันที่ 21 พฤษภาคมก็คือพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีการจัดแสดงให้ประชาชนได้ศึกษาแล้วก็เข้าชมที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครต่อไปค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้ได้มีการตั้งข้อสังเกตกันอยู่นะถึงข้อที่บอกว่าถ้าเทียบกันแล้วนะ มูลค่าของ Golden Boy ตอนนี้เนี่ยน่าจะเยอะกว่าแต่ก่อนก็เยอะเมื่อเทียบจากค่าเงิน 1.2 ล้านใน 50 ปีก่อน ตอนนี้ก็น่าจะมหาศาลอยู่ ก็เลยเกิดข้อสงสัยกันต่อนะว่าอ้าวแล้ว Golden Boy ที่กลับคืนสู่ไทยเนี่ยจะเป็นของจริงไหมและส่วนประกอบอีก 5 ชิ้นมีจริงหรือเปล่าแล้วมันหายไปไหนค่ะ แล้วก็คือตอนนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยก็ลุ้นกันอย่างเดียวเลยนะคะว่ากรมศิลปากรเนี่ยจะทำการเปิดเผยรูปภาพระหว่างซื้อขายหรือไม่นะคะ แล้วหลายฝ่ายก็ลุ้นว่าให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียด คนไทยเนี่ยก็จะได้สบายใจ เพราะว่าจากบ้านจากเมืองกันไปนานกลัวจะโดนสับเปลี่ยนระหว่างทางนะคะ